<coughs> เป็นสมุมแรงมันเนาะ <coughs> อ่าไอคอกไอแคกไอกระดกกระดก I love you ครับอ่าสวัสดีสวัสดีเริ่มนะช่วงตีสองตีสามโดยประมาณกันขึ้นแล้วล่ะเอาวันนี้ผู้บ่าวมาใจเหตุก็โอ้ยนั่นนะจะเป็นมันดูคักดูดีนะจ๊ะนะไอ้ที่ผมบอกหลายคนบอกว่าผมขยันทำมาหากินอย่างเงี้ยโอ้ยดีดหรือเปล่าผมบอกไปเลยว่าพี่ต้องคอยละสิดีแต่ผู้ชมครับ <laughs> ผมขยันครับอ่ะนี่เขาเรียกว่าเห็ดไข่โอ้ยมือคือดำจ้ะโอ้ยดำสิกระทำงานดอกลาเอ้ยสนใจมากัดก้อนเกลือกินกับพี่หรือเปล่าผู้สุดๆหน่อยสี่สิบแซ่บนะ <laughs> โอเคนะโอ้นี่หนึ่งดอกเราได้มาละแล้วเดินไปผ่านไปผ่านมาที่แถวดงหนองเสือกินกวางครับเนาะอ่านี่อ้อยโอ้นี่จะพอสักขามันครับเอานั่นดอกหนึ่งว้าดอกเดียวไม่พอพอสามสี่ห้าโอ้ไอเด็ดสักขาโอ้ผู้ใดหาคามไปเหลือขาเดียวเลยโอ้ยไม่ใช่แล้วแหละอ่าโอเคนะครับเนาะอ่าถ้ามาฝากพี่ฝากอ้าวไม่สาวเนาะอันนี้จะเป็นเห็ดไข่เนะแต่ไม่รู้ตอนนี้มันเป็นเห็ดผมแล้วไม่ใช่เห็ดไข่หรอกอ่ามันสาวเนาะโอ้มือคือดำเจ้ะโอ้ยดำกับทำงานดอกลาเอ้ยเนาะวัฒนะสิพ่อของเขาพอดีโอ้น้ำตาจะไหลละโอเคนะครับเนาะนี่ละดูกันยาวๆดูกันตาเปียกหีแฉมแฉบไปเพื่อดูผมนี่เนาะขออนุญาตหยาบรนนะครับเนาะโอ้มาคนเดียวเสียวซิดซัดเหมือนเดิมครับเนาะอืมสิ่งที่ผมกลัวที่สุดผมจะบอกว่ามันเป็นความลับของทางราชการนะครับผมมีสิ่งสิ่งที่ผมกลัวมีอยู่สองอย่างครับหนึ่งผมกลัวผมถูกหวยครับแป๊วสองผมกลัวถูกข่มขืนโอ้มันสาวน้อยแต่แต่ไม่เป็นไรนะถ้าจะข่มขืนก็บอกผมด้วยจะได้อาบน้ำทาแป้งหอมๆนะ <laughs> เพื่อว่าจะได้มีอารมณ์เพิ่มขึ้นนะครับเนาะรักอะไรก็รักได้รักปลาขวัญรักหมูรักหมารักการรักไก่รักได้ครับแต่สุดท้ายอย่ารักหลับผมนะครับเนาะต้องเรียกผมด้วยผมจะได้มีแฮงนำกันเปล่า <laughs> โอเคนะครับอ่าเดินไปเรื่อยๆครับนี่ครับดูดูนี่ต้องเป็นเขาละเห็ดใครครับเนาะเห็ดใครหรือเห็ดคุณผมไม่รู้แต่ตอนนี้มันเป็นผมละนี่แหละเออโอ้ยยังแทงตาผมเลยโอ้นี่กับโอ้ความหักแค่นี้คนตาบอดงามไม่ตอดมันแต่ตอนนี้ผมตาตุบเลยนี่โอ้ยบ้าบอคอหอยพอกโอเคนะครับผมจะเดินไปยาวๆนะครับดูทุกวิดีโอยาวๆไปเลยครับดูดูให้ตาเปียกหำแฉะหีแฉะไปเลยครับคอยที่ดูผมครับนะโอ้มันสาวน้อยโอเคนะครับนะนี่ล่ะมาดงมาปะย้ำนะย้ำนะเรโทสไปโรซีโรซีดูโอ้แมนอยู่บ่แมนเออแมนอยู่แมนอยู่ <laughs> ขำๆนะครับผมเป็นคนตลกขี้เล่นเป็นกันเองครับเนาะแต่เล่นขี้เป็นบางทีถ้าผมเมา <laughs> ไม่ใช่แล้วล่ะอ่านี่ครับเนาะย่างครับผมแล้วมาไต่เห็ดครับโอ้นี่พอได้แก้พอได้กินครับเนาะโอ้นี่ครับเรื่องแรกนี่จะเป็นน้องน้องเสือกินกวางนะครับเนาะเขาเรียกว่าเห็ดน้ำหมอกนะครับมันจะเป็นเห็ดไข่นะครับเนาะผมก็มาคนเดียวเหมือนเดิมครับโอ้ชีวิตคนนี้มีแต่ตัวคนเดียวโอ้น้ำตาจะไหลละโอ้เนาะสนใจหรือเปล่าว่าจะน้อยมากัดก้อนเกลือกินกับผมนี่โอ้ผมว่าได้อยู่นะ <laughs> ข้อดีไม่มีเมียครับนะข้อเสียแม่งไม่ค่อยจะมีตังค์เหมือนเดิมครับนะ <laughs> แต่ขยันนะครับขยันขยันดู ขอยกความดีให้เตสั้นไหนสั้นไหน โอเคนะครับน่าจะเป็นมันประมาณช่วงตีสามโดยประมาณกันนะครับเนาะคือเวลาที่ผมมาไต่เห็ดโอ้ยบ่ได้หลับเลยเนาะเพราะว่าผมยังไม่ได้นอนได้นอนได้ไงขี้ก็บ่ให้ผมง่วงได้ยังไงล่ะเด้อไม่ใช่แล้วล่ะไม่ใช่แล้วล่ะ อ่า โอเคนะครับเดินไปเรื่อยๆครับเนาะ มื้อนี้ผมก็มาผู้เดียวคือเก่าครับเนาะถ้ามาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านั่นล่ะ มาหลายคนมันมันมันสวนเสเฮฮากันเนาะมันจะมันจะกลายเป็นบันบันเทิงไปเลยครับเนาะผมก็เลยมาคนเดียวไม่ใช่หรอกมาคนเดียวก็เสียวเหมือนกันครับเนาะ อ่า โอเคแล้วนี่บริเวณนี้จะเป็นแถวเขาเรียกว่าดงหนองเสือกินกวางครับเนาะดูกันยาวๆไปเลยนะครับประเภทดูผมนี่เนาะผมเป็นคู่คนพูดเร็วนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นู้นครับดงหนองแค้นเหมือนเป็นดงหนองบัวนะครับ โอ้เนี่ยที่เขาบอกว่าสี่เท้ายังรู้พลาดคำนอรักปาดยังรู้พังนับภาษาอะไรผู้ชายหน้าตาหล่อๆไปทักสี่แซ่บอย่างผมจะพลาดไม่ได้เนาะผู้ชมเนาะ พลาดได้เหมือนกันแหละเนาะอ่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ครับไม่ใช่ที่นู้นนะ โอเคครับผมยางมาโดนผมพอจักดอกได้ไหม อ่านี่ครับ ผมมีคู่ทาง <laughs> นี่ครับพอได้แก้ผมจะเอาไปป่นอยู่แซ่บๆนะครับเนาะ หลักสิป่นใส่ท้ายวิดีโอเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งครับอ่ารบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับทั้งช่องทางการติดตามทางแฟนเพจนะครับ ทางเพจนะครับออมสินนูนฟาร์มนะครับติดอกติดใจเขาหน่อยของเขากำลังดีเลยนะและช่องทางการติดตามในช่อง YouTube ผมเปิดไว้สองช่องนะครับโอ้เขากำลังมาเลยนะออมสินชุมภักดีแล้วก็บุ๊กเสี่ยวเสี่ยวเกี้ยวสาวครับยังไม่รู้อินสตาแกรมทวิตเตอร์ติ๊กต็อกหลายอย่างหลายแนวครับไม่มีเฉพาะแนวแก้ <laughs> โอ้ย เปียกแทบแย่แนวแก้ไม่เอาผมจะเอาเห็ดนะครับวันนี้อ่ะอ่ะเจอดอกนะครับอ้าวไม่สาวเนาะดอกเดียวไม่พอผมขอสามสี่ห้าดอกไปแล้วผมจะถึงครับเนาะอ่านี่ครับดอกนี้โอ้สาวเนาะผู้ใดหักคามไปนี่โอ้แมน <laughs> นี่ครับเขาเรียกว่าเห็ดไข่นะครับฤดูนี้ต้องเขาเลยแหละนี่ครับนี่ อ่าผมจะเก็บไปกินแซ่บๆนะครับผมจะแกงนะครับและแกงมาฝากพี่ฝากน้องลุงป้าน้าอาคิกเกล สวัสดีผมเรียกหีโอ้ยผีเรียกผมครับโอ้ยนะผมเรียกหีไปนะ